ZEN เดินหน้าขยายสาขาต่อเนื่อง หลังกระแสตอบรับดี ยอดขายเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ZEN คอร์ปอเรชั่น กรุ๊ปเผยว่า บริษัทเตรียมขยายสาขาร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น ภายใต้แบรนด์ ZEN ในเฟส สอง และเฟส สาม อย่างต่อเนื่อง หลังจากในเฟสแรก สิบหก สาขาได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากผู้บริโภค โดยยอดขายในแต่ละสาขาเพิ่มสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าอาหารบุฟเฟ่จะมีต้นทุนที่สูง แต่ทางบริษัทได้มีแผนการเจรจาต่อรอง เพื่อลดต้นทุนด้านต่างๆ ลงมา นอกจากนี้กระแสการให้บริการแบบบุฟเฟ่ยังทำให้ผู้บริโภคหันมาสนใจในตัว ZEN มากขึ้น แม้แต่สาขาที่ไม่มีบริการบุฟเฟ่ยอดขายก็เพิ่มสูงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ซึ่งทาง ZEN นั้นได้วางเป้าหมายในปี หกสี่ ว่าจะขยายสาขาให้ได้ เจ็ดสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อย สาขา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นร้านเขียงตำมั่ว และ On the Table พร้อมทั้งวางแผนเปิดแฟรนไชส์ร้านปิ้งย่างอากะในต่างจังหวัดเป็นแห่งแรก คาดว่าจะเห็นความชัดเจนปลายปีนี้อย่างแน่นอน ขณะที่ร้าน ZEN ปัจจุบันมีทั้งหมด สี่สิบห้า สาขา และจะปรับรูปแบบเป็นบุฟเฟ่ต์มากขึ้น ส่วนธุรกิจแฟรนไชส์อื่นๆ ก็ยังคงมีความแข็งแกร่ง โดยมีผู้ให้ความสนใจเปิดร้านแฟรนไชส์มากกว่า สามสิบ ราย ที่มีการติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และบริษัทก็ยังมั่นใจว่ายอดขายในแต่ละสาขาเดิมจะเติบโตไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งจะเน้นขยายช่องทาง Delivery ซึ่งตั้งเป้ารายได้อยู่ที่ ห้าสิบหก ล้านบาทค่ะ ถ้าหากว่ามีข่าวไหนที่เด่นและน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะคะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ